ตั้มนี่ดังเลยลืมตัววะ
ดังแล้วลืมโต
ลืมกำพืชบ่
ไม่ได้ลืมกำพืชไม่ได้งัวลืมตีน
บัดที่นี่เนาะมีคอมเมนต์มาอยู่คอมเมนต์หนึ่งว่าไอ้น้องรักนี่ คบกับตั้มย้อนเงินบ่
คบกันเพราะเงินไหม
บ่ต้องบ่ต้องเว้าดอกเธอ
จ๊ะสวัสดีครับฝ่ายเมฆาครับเหมือนเดิมครับนะฮะกับมือนี้นะครับอยู่ที่บ้านบูเหมือนอยู่เถียงครับบ้านน้ำหมองครับอ่ะสัมภาษณ์มาหลากหลายคนแล้วนะครับในที่พวกซุ่มซุ่มที่เขาอยู่แก๊งร้อยสี่แก๊งบันบูเนาะตั้มกับสัมภาษณ์แล้วโอ้เมื่อละเหลือผู้หนึ่งครับอ่าเหลือผู้หนึ่งยังบ่สัมภาษณ์คือสิมักอยู่เบื้องหลังดอกนะครับเดี๋ยวบุรุภัยเป็นใครเธอมายังไงอะไรยังไงครับน้องรักครับนี่แล้วก็สายหุ้มบ่ต้องดอกบ่ต้องบอกดอกเขาฮือเบิดนะฮะอ่ะนะครับสองคนนี้นะครับกะที่เขาเขาบางคนอาจจะเดาถูกเนาะคือเขาซเบลเฮกันแล้วนะฮะซเบลเฮกัน
สวัสดีครับผม ฮะ คอนเทนต์คอนเทนต์
กูเคยจ่อบังโยบอยเอาอ่ะนะครับน้องรักครับน้องรักตอนนี้อายุจักปีแล้วน้อง
ตอนนี้ยี่สิบสามค่ะ
เฮ้ยน้องนั่นยังเด็กหน่อยอยู่เด้
ไม่มี
มึงซ้ำเด็กเลยไอ้ตั้ม
เฮ้ยมักเด็กหน่อยเนาะ
โอ้บักนี่นะฮะ
หน่อยก็นี่ก็มัก
เอ่อเพื่อน
ล่องมาแล้วเอ้ยเอ้ยหยอก
น้องรักเป็นคนพื้นเพอยู่ไสล่ะ
อยู่สุรินทร์
ก็น้องรักกับสุรินทร์เนาะแต่คนละอำเภอบอกกับตั้มนี่อำเภออะไรบอก
ใช่ ใช่ สีขอไกลแฮง ประมาณเกือบร้อยกิโลอ่ะจากนี้ไป
เนอะ
ใช่
โอ้สีขอ
อยู่ศีขรภูมิ
สีขอนี่เว้าอีสานหรือเว้า
ก็สิมี มีส่วย มีลาว แล้วก็เขมรค่ะ
โอ
สามภาษา
้ มึงนี่ซ้ำตั้งชาติเมื่อทั้งภาษาหลายภาษาเนาะ
เออ
อ่ะนะครับกะรู้ๆกันอยู่เนาะน้องรักกันได้มาอยู่เนี่ยอ่ะให้ถามครั้งๆนะ คบกันเทื่อแรกตอนไหน
คบกันเทื่อแรกตอนใด
คบกันเที่ยแรกตอนใดตอนคบแล้วเนาะ
อ่า ว่า ว่าตอนสู้คบ
บ่อย่าไปถาม
แต่กูอยากถามกูจะงู
คบกันเที่ยแรกตอนใดวะสัน
บอบอยคบกันเทื่อแรกเนี่ยอ่ะมันจีบหรือจังไหนมันทักหานบ่
แม่น
เฮ้ยมึง
เขา add คอยมา น้องรักนี่
เขาเป็น เอฟ ซี อะล่ะ
เป็น เอฟ ซีใช่ add มา
อ๋อ รักนี่ก็คือรู้จักตั้มตอนตั้มพอมีชื่อเสียงนิดนึงแล้ว
แมนครับแมน
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีอยู่กุนิดนึงแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อ่าเขาติดตามผม
เออเออเขามาติดตามก็คือโอ้ข้ามคมเจ้าคือคักแท้เนาะแม่นบ่
มาคำคม
แล้วจากนั้นมึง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 ไปยังอันนี้เขาบอกเลยเนาะในในรายการนั้นเนาะเขาบอกแล้วที่นี่เนาะอ่ะพ่อมา
เออ
คบกันไปคบกันมาแล้วก็อันน้องรักซิอยู่เบื้องหลังตลอดบ่
แมนน้องรักสิอยู่เบื้องหลังตลอดใส่ชีวิตอยู่น้ำกันตลอด
เก่งด้านนี่บอกคือคือมักไทยมักหยังหลัก
มักลองเฮ็ด
มักร้องเฮ็ดบัดที่นี่เนาะมีคอมเมนต์มาอยู่คอมเมนต์หนึ่งว่าไอ้น้องรักนี่ คบกับตั้มย้อนเงินบ่
คบกันเพราะเงินไหม
บ่ต้องบ่ต้องเว้าดอกเธอถามว่าคบกันเพราะเงินบ่ ใช่เงินมันมีส่วนสำคัญ
เอา
ก็มีส่วนนะ
เลยแหละเออ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะถ้าถ้าอ่ะผมขอตอบแทนเลยป่ะ
อืม
ผมผม คบกันก็ย้อนเงินแหละอ่ะ
อืม
ถ้าไม่มีเงินเขาไม่ยอมลำบากกับเฮาดอก
อ่า
คำว่ากัดก้อนเกลือกินมันเป็นแค่ในนิยาย
อืม อืม
ถูกต้องบ่ไปหาหมอ
อืม
ใส่เงิน
เงิน
อ่า
ค่ะ
ขับรถออกไปตลาด
อ่า
เงิน
ใช้เงิน
ค่ะ
อ่า
ไปเติมน้ำมัน
เงิน
เติมน้ำมันรถนี่ก็ใช้เงิน
ไปอั
อ่า
ไป
สปาเทก็เงิน
ไปเข้าโรงพยาบาลก็เพราะว่าเงิน
นะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าความสุขของเราก็อยู่ที่เงิน
ใช่เอาจริงๆนะ
อ่า
ในความเป็นผู้หญิงนะ น้องรักบอกเลยค่ะว่า ถ้าสิเลือกคบผู้ชายคนใดคนหนึ่ง คือคนคนนั้นต้องเลี้ยงดูเราได้นำ
เออนี่ถูกต้องอ่าถ้ามีสัมมาเลเทเมา
อ่า ไม่
เจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าเอาบ่
ว่ากูว่าเหรอ
เวียกงานไม่ทำ
อืม
ซ่อนอะไรเลยมีแต่กิน
อืมอืม
อ่า
อ่าอันนี้เพิ่นถามถึกแต่ว่าบ่ได้เชื่อได้ถามว่าอยู่กันเพื่อเงินไหมอยู่กันเพื่อเงิน
อืม
เพราะว่าเงินมันเป็นปัจจัยหนึ่งเลยในการดำรงชีวิต
ชัดเจนนะ
อ่า
นะ
อ่าถ้าไม่มีเงินแม้แต่พี่แต่น้อง
ก็ตัดกัน
พ่อแม่
ตัดกันได้
ตัดกันได้ก็เพราะคำว่า
เงินนี่แหละพี่น้อง
เงินเงินมันเป็นกระดาษแต่คำว่าคมเนี่ยมันคมมากสำหรับเงินตัดได้แม่พี่แม่น้องญาติผู้ใหญ่ทุกคนก็เพราะว่าเงินเข้าสังคมก็ต้องเงิน
อืม อืมอืม อืม อืม นั่น
ใช่
โปรโมทอีหยังทุกอย่างคือเงิน
เงินทุกอย่างพี่น้องครับชัดเจนนะนะฮะอ้าวบัดนี้มันมีคอมเมนต์หนึ่งมาเด้
เออ อ่า
เขาว่า ตั้มนี่ดังเลยลืมตัววะ
ดังเราเริ่มโต
ลืมกับเพื่อนปะ
ไม่ได้ลืมกำพืชไม่ได้งัวลืมตีน
อืม
ถามว่าลืมกำพืชลืมงัวลืมตีนบ่บ่ครับผมผมต้องบอกว่า คำถามแบบเนี้ย ผมบ่ได้ลืมนะครับ
เจอกูก็เจอ
อาจะนั่งอยู่นี่อยู่ไสเนี่ย
อืม
เจ้านั่งอยู่นี่อยู่ไส
นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
บ้านใด
บ้านบูบ้านเฮานี่ชุมพลนี่แหละ
อ่าอำเภอชุมพลบุรี
อืม
คำว่าลืมกำพืชหรือวัวลืมตีนนี่คือหยังคำว่างัวลืมตีนนี่คือจำญาติเงาสักการะเจ้าของบ่ได้
อืมลืมลืมที่มาทำทาบ่ฮู้จัก
คือลืมไปเลย อ่าลืมที่มาทำทาบ่ฮู้จักนี่คือคำว่าวัวลืมตีน
อืม
อ่า
แต่สำหรับคนอื่นผมบ่รู้ว่าต้องการหยังดินที่ผมเหยียบอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม อืม
คือดินพอพอผมซื้อพันแม่ผมซื้อม่วน
อืม อืม
บ้านผมอยู่บ้านสวนมอนเออ
ลูกทอพัน ลูกเข้มวนเออ
แมน บ้านผมอยู่บ้านสวนมอนอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์บ้านเลขที่หนึ่งสี่สามคอยจำได้เบิดทุกอย่างนี่คือบ้าน
โอ้มึงชื่อมึงชื่อได้เนาะ นี่ไงบ้านเรา
แม่ข่อยมีผู้เดียวพ่อข่อยมีผู้เดียวเสียไปแล้ว
อืม เนี่ย
มีพี่มีน้องนี่ข่อยบ่เคยลืม
อืม
นี่คือคือวัวลืมตีนก็คือลืมพี่ลืมน้องลืมญาติผู้ใหญ่ลืมคุณที่ให้กำเนิดลืมผู้มีพระคุณนี่คือคำว่าวัวลืมตีน
เออ เออ อ่า ฟังไว้เด้อพี่น้อง
ถามว่าไอ้ลืมแบบใดอ่ะไปลืมคนอื่น
อืม
อ้าวเฮ็ดให้ข่อยลืมหรือเปล่า
อืมพี่น้อง
คนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องอ่ะเออ
เอออ่ามานี่ย้อนมาพี่นะ
ค่ะ
พี่น้องเห็นรูปนี่ไหมครับนี่นี่นี่รูปมันนี่ <laughs> โอ้สูเห็นมาหลายเติบนะเห็นรูปตอนไอ้รักรูปไอ้รัก
อีหยังเนี่ย อีหยังเนี่ยเจ้าเสียเอารูปอีหยังขึ้นเนี่ย
<laughs> นี่ไอ้รักครับมาไกลมากนะไอ้รักรักทำอะไรมั่ง
ใช่ใช่อ่ะน้องรักเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะน้องรักก็สิมีเฮ็ด
เออ เฮ็ดจมูกเต้ดีนะเฮ็ดดีนะเออ
เฮ็ดดังเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดหูดังค่ะ
เออนี่พี่น้องมึง
แล้วก็เฮ็ด
นี่ละ
รูปมันนี่
คาง
สิ่งสิ่งที่ล่อเขาแรกๆหูดัง
เออ เออเออมึงเนี่ยมันไร
เขากับไอ้บ่ไอ้เสียให้หูดัง
เออไอ้กันตะกี้ไอ้ก็เคยเป็นไอ้เคยเอานี่เด้ ตะกี้โน้ตบุ๊กมันดัง
เออ
เอเซอร์กูเคยไปไอ้ ไปเซามาไอ้ก็ไปพรมา
อืม
<laughs> แล้วก็นี่แหละรักเธอพ่อโน้ตบุ๊กอย่างนี้เขาอ่ะนะฮะหลังจาก
อืม อันนี้เจ้าถามหัวใจนี่
เออ
พิธีกรเริ่มเมาแล้วเนี่ย
กูพูดเพื่อกูไง
รั่วน่ะ
เออพิธีกร
มันมันเหมือนกูไงกูเคยเอาอันนี้ไปล่ออยากอยากได้เขาเราก็ต้องล่ออยากเรียนจบราชภัฏมารักกับพี่
อ๋อเหรอ จากที่จาก จาก อ๋อเข้าใจแล้วเออ
กูส่งจนจบอะตอนนั้นอะเออเพราะเขาเขาได้เรียนจบเขาก็ทิมกูอันนี้
อ่า
อ่ะมาที่นี่กะ จักปีแล้ว
จักปี
คบกันมาเนี่ย
ถามว่าจักปีนับเลยตั้งแต่
นับนับได้บ่
น้องรักเรียนอยู่ปวช
ก่อนโควิด ก่อนโควิดสองปี
อุ้ยไอ้รักบอกว่าชอบบ่อยว่าไอ้รักตอนนี้มันก็เพิ่งเศร้าสามเศร้าสี่
ตอนอายุสิบแปดปี คุยคุยไกลตามตอนอายุสิบแปดปี
อืม อ๋อสิบแปดแล้ว
โอ้ยสิบเจ็ดสิมาสิบแปดหยัง
เฮ้ย
สิบแปดปวชสามหนูจำได้เธออย่าเถียง
อืมมันมีเหตุการณ์หนึ่ง ตอนตอนมันไปหารักอะ มันมันมันไปหาหอดหอดสีขอเลยบ่
หวยห้าหอดนาวิไล
ไปหาซูมือ
ไปหาซูมือมันตื้อบักนี่ตื้อเด้อพี่น้องอืมแสดงว่าฮักอีหลีจังไป
แมนค่ะ ไปหาซูมือค่ะ แมน รถคันไอ้นั่นน่ะนั่น
รถลงมาคันแรกรถหยังที่ทิ้นไปรับ
รถตอนนั้นเป็นสีขาว
รถเก๋งอะเนาะเก๋งคันนั้น
แมนค่ะท่อท่อนี่ดังแห้งน้องรักอยู่ในบ้านสิได้ยินมาตั้งแต่ไกลเลยปากทางเลยค่ะ
เออหูเลยว่าไผมา
เดาฟ้าเฮียนใช่เลยล่ะได้ยินเสียงรถ
แมน
เออวิตามมาแล้ว เออนะครับเขาก็อยู่กันมาโดนแฮงเพราะว่าผมจำได้ผมกับมาหูจักตั้มนี่ได้สี่ปีเลยเด้
อืม
เนาะ
สี่ปี
สี่ปีแล้วมันพากันปื้นไปเล่นน้ำอยู่บุรีรัมย์พี่น้อง น้องรัก เออน้องรักก็เฮ็ดบ้านเลยเด้แต่ข่าวมีบ้านเฮ็ดหยังไว้ทั้งนั้น
คือเฮ็ดเฮ็ดให้แม่เฒ่าก่อน
อืมเฮ็ดให้แม่เฒ่ากันเออ
เฮ็ดให้แม่เฒ่าก่อนซึ่งของผมบ่ทันได้เฮ็ดได้ตอนนั้น
แต่ตอนเฮ็ดเฮ็ดให้ทางเขาก่อน
เฮ็ดให้เฮ็ดให้
ก็คือ
พอปกอีหลีแหละไอ้ไปเห็นบ้านอยู่บ้านก็อู้เนาะ
อ่า ก็คือน้องรักตั้งใจไว้เลยว่า
อ่า
ถ้าเรียนจบแล้ว ออกมาเฮ็ดงานนี่สิตั้งใจเก็บเงินก้อนหนึ่งไปเฮ็ดเรือนให้แม่ให้ได้ อันนี้คือความฝันแบบอันดับแรกเลย
อืม อืม
แล้วก็เฮ็ดได้
ดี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 
หลังหนึ่ง
ของอ้ายตอนนี้ยังเฮ็ดตูบอยู่
เฮ็ดตูบ
อืมไปหาเอิ้นหาแม่แม่อยู่ไส
เจ้าเจ้า เจ้าก็สิเห็นอยู่ที่เจ้าไปบ้านไหนล่ะ
อ่าเห็นเห็น
บ้านไม้ที่เป็น
บ้านหลังนั้นหลังไม้อ่ะ
นั่นแหละคือบ้าน
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละคือบ้าน
เออนั่นแหละอืม
อันนั้นคือบ้านที่
คือ
นี่พี่น้องเห็นบ่เป็น
หนูเคยอยู่
ผมผมต้องบอกไว้ก่อนนะทุกวันนี้ผมสองคนบ่ได้ว่าคนอื่นเขาจะมองว่าผมมีเงินมีทอง
บ้านใหม่ อืม อืม
ผมบอกเลยว่าผมบ่มีจังจังที่ผมเฮ็ดนั่นล่ะ
อืม
ก็คือเฮาใช้ชีวิตไปมื้อๆอ่าสมมุติว่า
อีหลีได้พี่น้องมัน
ว่าอยากได้รถ
มันมันเคยบอกกับผมเฮ้ยตั้มเฮาไปนี่บ่
อ่า
มันก็ให้เบิ่งอ้ายบ่มีคนอีหลีเด้ผมซื้อมา
ว่าอยากได้รถสมมุติว่าผมอยากได้รถหนึ่งคัน
อืม
ในราคาแสนหนึ่งสมมุติเนาะ
อืมอืม
อ่า
แสนหนึ่งผมสิเก็บเงินเลยเก็บเงินครบแสน
อืม อืม
ก็คือทุ่มเบิดเลยก็คือเบิดก็หาใหม่
อ่า เติมหาใหม่เติม
อ่า
เออคืออยากได้หยังก็คือเก็บหาแล้วก็หาใหม่
หาใหม่
ค่ะ
คนเขาจะว่าอู้คือสิเหลือกินเหลือใส่เนาะมีปานนี่ไม่ครับผมบอกเลยว่าบ่มี
เออ อืม อืม
อ่า
โอ้ก็แสดงว่ารักทายให้นี่ก็เจ็ดแปดปีนี่ก็นำมาตลอดเลยคอนเทนต์นี่ยังที่ว่าตัดพี่น้องแม่นบ่
แต่แต่ก่อน แต่ก่อนไอ้รักน่ะสิอยู่เบื้องหลัง
แม่ค่ะ ค่ะ
อืม
มีสิมีผมมีน้องรักแล้วก็มีอีกคนหนึ่งพี่ชายบักอมโอบักลัวๆอ่าพี่ชายบักอมโอคือผมไปไสนี่
เออบักรั่วบักรั่วบักรั่ว เออบักนั้นเว้าสู่ฟังอยู่เออ
ผมสิไปน้ำมันอ่าผมสิไปน้ำมันตลอดนอนก็นอนในปั๊ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมึงให้มันนอนในไสบัดนี้
นอนในปั๊มนอนหน้ารถน้ำกัน
อืม เออ
ข่อยบ่หน้า ไอ้รักบ่หน้ามันนอนบ่หลัง
เออมันมันมัน
จอดนอนในปั๊ม
มันมีเคสหนึ่งตอนบักตั้มไปดีๆเลยช่วงหนึ่งมันมันสิไปไปคอลแลบกับคนดังคนอื่น
อ่า อ่า
ไอ้รักเว้าสู่ฟังอยู่อย่างหนึ่งว่าวู้ตะกี้เฮาไปอ่ะคือต้องนอนในปั๊มตื่นมาไปหาหมู่แม่นบ่
มันลำบากแห้งไงแมนมันลำบากครับการที่เขาเดินทางออกไปไทยคอนเทนต์กับผู้อื่นนี่ ไปพังโคนจังซี่ให้เชียงเพียวเลยหลักๆไปเรียนนำไอ้เชียงเพียวคือ
อืม อืม
ข่อยเนี่ยก็น้องรักกับบักเพียวกับโมนสินอนปั๊มอาบน้ำในปั๊มอ่ากิน
สามคนสูนี่แหละยุคบุกเบิกนะพี่น้องนี่นะฟังไว้เออ
กินข้าวก็ซื้อตำบักหุ่งมากิน กินเอาตำบักหุ่งมาซื้อมากินบ่กล้ากินร้านอาหารแพงๆ
เออมัดมัดมัธยัสถ์อยู่หมอนี่
ถามว่า ทำไมต้องนอนในปั๊มไปเช่ารีสอร์ทอ่ะห้องหนึ่ง
อืมห้องนึงก็เท่าไหร่ล่ะ
ห้าร้อย
เติมน้ำมันบ่ดีกว่าบ่
เติมน้ำมันดีกว่าเขาเดินทางไปต่อแต่ก่อนเนี่ยมี
เออ
สามพัน สี่พัน ถือว่าหลายแล้ว
อืม
ถือว่าประหยัดกันไป
อืม
คือลุยลุยกันแต่ว่าน้องรักสิอยู่เบื้องหลัง
แต่นี่ก็ลุยอันนี้ก็ลุยนะมือกันบ่รู้ดอกว่าสำเร็จบ่สำเร็จบ่ล่ะ
แมน แต่สิอยู่เบื้องหลังใช่
แต่มันได้มาแล้วแม่นบ่
อืม
แม่นค่ะ
มันได้ฮักกันแล้วเด้มันได้อปฏิเหตุกันแล้วอ่ะสู้กับทุกอย่างมัน
บอกเขาไงว่าให้มาเฮ็ดงาน
เออโอ้
อ่า
<laughs> มึงพามึงพาลูกสาวกกเขามาทำอย่างนี้เหรอ
คือเจ้าอะละ เอาก็ตัวไม่ตัวเราก็บอกว่ามาทำงานกับพี่ก็ก็ทำงานจริง
แต่ก็อ่าแต่สุดท้ายสิ่งสิ่งสิ่งในมือนั่นพอย้อนกลับมามือนี้ก็เฮารู้สึกว่าเออมันมันมันเฮ้ยมันบ่สีแรงที่เฮาทุ่มมาแม่นบ่ว่าล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมเนี่ยเฮาเห็น
ก็คือได้กลับมาหลายอย่างอ่ะ
เออน้องรักได้รถพร้อมได้รถเก๋งรถรถหยังที่ว่าเป็นของรักอีหลีอ่ะพี่น้อง
อ่าอ่า
เอออย่างหน่อยก็มีจังซี่
รถตู้ละคันนึง
รถตู้อีกคันนึงคือรักมัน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 บ่แม่นสไตล์หวานเปรี้ยวดิพี่น้องไอ้รักเป็นสไตล์ลุยอ่ะมันมันมันเออมันจะเป็นสไตล์ลุยสไตล์เท่ๆอ่ะ
อ่า ไปใส่กับไปอย่างบ้านเนี่ย
เออนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับเขาถึงบอกว่าเขาเขาอยู่ในยุคเริ่มเริ่มแล้วเขาไม่เห็นความสำเร็จเขานี่นี่เขาเฮ็ดเรือนสองสามบ้านสี่ห้าบ้าน
เฮ็ดให้เจ้าอยู่ล่ะอ้ายเดี๋ยวค่อยนอนบ่เป็นหยังดอกอืม
เออบอกกันลุยน้ำกัน นะฮะ
ได้อ้ายมานำล่ะ
เอออ่ะฝากบอกในเอ้น้องน้องรักก็ไม่ช่องเด้
ใช่ค่ะ
อ่าช่องอะไรมั่งของน้องรักเองเลย
ของน้องรักก็น้องรักแอนไอตั้มอ่า
อืม
Channel ค่ะเป็นเพจ
อ่ะอืมอืมต่อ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 
อิหยังอีก
เจ้าสิไปไส
ต่อพูดบ่ได้พูดไปกู
เจ้าสิตดเอออย่าตดเด้อกินเนี่ยเออ
บ่บ่กูมาตดใส่รายการแบบนี้ไอ้น้องกูไม่กล้าตดใส่มันหรอก
อ่านั่นแหละครับทำชีวิตผมสองคนบ่ได้เริ่มจาก
อืม เขาเริ่มจากหนึ่งมาเลยเขาเริ่มจากศูนย์เลยแหละ
จากหนึ่งจากหยัง อ่า ผมนับมาเรื่อยๆนับมาเรื่อยๆถามว่ามีเจอดราม่าหยังหลายบ่เจอหลายบ่ว่าสิตอนคบไอ้รักตอนนั้นนี่ไอ้รักน่ะเจอหลายกว่าหมู่
อืม เออ อืม อ่ะแล้วกูถามแล้ว
ซึ่งซึ่งคนบ่ฮู้เขาก็สิได้รักว่ามามามาคือเจ้าถามมาล่ะ
เออ ลักเออหลังจากไอ้รักมาอยู่น้ำเรื่อยๆเรื่อยๆบ่
อืม
มึงไปใส่น้ำกูคนสิถามหาไอ้รักมึงเปิดตัวไอ้รักออกมาน่ะตอนไหน
อ่า
จักปี
ช่วงช่วงกลับมาอยู่บ้านช่วงกลับมาอยู่บ้านช่วงใดวะ
ตะกี้ตะกี้มันจะบ่เปิดให้พี่น้องมันจะเล่นก็แก๊กแก๊กพี่น้อง
บ่แม่นว่าเปิดนางเป็นคนไม่กล้าแสดงออก
ช่วงนั้น
ใช่
ใช่แล้วก็คือ
ไอ้รักบ่กล้าไปแสดงไอ้
ขนาดบังคับมันร้องเพลงเนาะมันยังบ่ร้องเออ
บอกก็บ่เป็นแม่น ก็คือถามว่าฐานะทางไหนถือกล้องเออก็ถือให้
เออมันมักมันก็
ทายอย่างเดียว
เออ
อืม
แม่น
ช่วงนั้นอะ
แล้วก็มาเปิดช่วงเพราะว่ายามไปเป็นอ้าวน้องรักบ่มาบ่รักน้องพี่แสดงว่าไอ้มันมันเอามาเปิดตัวนี้คนจังฮู้จักอ่าอารมณ์นี้เห็นบ่
อืมแม่น
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากบอกพี่น้องนำกันแล้วกันครับว่าทุกคู่ทุกคู่เนี่ยต้องเข้าใจกันนี่ลีเนี่ยตั้งไปรอด
ถูกครับ
ผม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 มองความรู้สึกว่าเขาอยู่กันมาโดนเขาตั้งแต่เบิ่งเบิ่งรูปพี่น้องนี่อุ้ยหน้าเหี้ยมากแต่ละคนนี่เบิ่งครับเบิ่งรูปนี่เขาอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้จนเบิ่งครับจนสองคนเนี่ยคือเขาลุยน้ำกันมาคัก
ใช่ โอ้
อืม
นะครับ อันนี้ผมบ่ได้มองว่าไอ้อันวิวัวิวัฒนาการทั้งทั้งด้านนั้นผมมองวิวัฒนาการทั้งด้านนี้คือ เขาสั่งครับสั่งลุยตอนนี้ลูกหลานจากที่น้อยๆอ่ะ
อืมนั่งกระถึก
อืมไอ้บ่มีไผกล้าหือกับไอ้หลักจักคนพี่น้อง
ไอ้
ตอนนี้ใหญ่เบิดแล้ว
เออ
ในนั่งนั่งกระถึกด่าหลายได้ไอ้ล่ะถึก เอฟซีด่า
ถึกดราม่าหลาย
ใช่ใช่
หลายช่วงแรกๆแต่ผมก็เบ้าแหละเอาต้องเขาก็ต้องปกป้องเขาแหละก็ได้แค่ปลอบใจว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปอันนั้นอันนี้
อยู่แม่นบ่อืม ถูก อืม
คนที่หาให้เรากินก็คือพ่อกับแม่
ถูก
อ่าเขาไม่ต้องไปสนใจผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างเขา
อืม เห็นบ่พี่น้อง
มันอยู่ที่ใจเราเขาเขาบ่ได้มาสัมผัส คือคนพวกนี้ถ้ามองดีๆนะว่าเออหนึ่งแหละเขาด่าไปแล้ว
อืม
เขาด่าไปก็คือ ทั้งๆที่เขาเป็นใครเขาไม่ได้รู้จักเราเลยเขาหู้เขาหู้จักแต่บ่ได้มาสัมผัสเขาเขาตัดสินเพราะความคิดของเขาเอง
อืม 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 อืม
เขาสิด่าเขาไปละอ่า
อารมณ์นี่ก็คือ มึงเคยถูกกระแสดราม่ามาแล้ว
เออไอ
แต่อยู่ดีๆเอาลูกเขามาแล้วมันถือกระแสดราม่าโดยที่มันบ่รู้
เออ อืม คือไอ้บิดค่าขี้ข้างบอกเล็กหน่อยล่ะเออ
เออเดี๋ยวมันก็มามึงเดี๋ยวมันมาทวงมึงดอก
เออเดี๋ยวคนด่าเต็มอยู่สามสาม
สาม
สามสิบตัวไอ้มันตั้ง
ตัวทำไมมึงให้มันสามร้อย
สามร้อยเออพูดแล้วไม่เป็นคำพูด
เออผม เตียงตังให้มันละเตียงตังให้มัน
คือเบื้องหลังเขาก็นั่นจะสั้นล่ะว่าจะเฝ้าตัดสิน
แมน อืม
ใช่ใช่
รายการ รายการน้องรักนี่แต่เข้าว่าดูแลแม่ตัวดีดีๆเด้ ไอ้เออ
ก็ก็ส่งกับข้าวส่งยัง
ข้าวทรงก็ขอไปเฮ็ดนู่นนี่นั่นเออแม่ยาหักเว้ยหมอนี่ ก็โอเคครับนี่แหละครับคู่รักครับมันมันมีอุปสรรคต่างๆนานาอยู่แล้วก็ซอยสนับสนุนกันต่อไปนะช่ำช่องน้องรัก
ค่ะ
Channel เนาะ
โอ้แขกรับเชิญ
น้องรักแอนไอตัม Channel ค่ะ
อืมน้องตาเออก็มีนะ
แขกรับเชิญก็ให้คอยนั่งตากแดดโอ้
นี่แหละนะ
ตากแดดอีหลีตอนนี้
เออ
ฮ้อน
จนเหลื่อมตาแนมบ่เห็น
เอาพี่น้องนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับอ่าให้น้องรักฝากบอกทั้งบ้านนะครับ
ค่ะ ผู้ใดที่กำลังท้อในการเล่นโซเชียลอยู่ก็อยากให้สู้ๆเนาะค่ะ เบิ่งน้องรักไก่ตำเป็นตัวอย่างอาจสิมีกระแสดราม่าหลายๆอย่างเนาะค่ะ ทุ่มเข้ามาใส่ตัวเราก็พยายามอย่าเก็บมาคิด อย่าเก็บมาใส่ใจเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนสู้ๆครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ
แม่งเอ้ยด่ากูอีกแล้ว
อ่า
ผู้ใด
ยังยังเลย
ด่ากูเห็นยังวะ
ยังเลยยัง
ฮะ
ทั่วคาขีนค่ะ
นี่แหละครับ
เฮ้ยมึงเด้อมึงด่ากูเด้อ
กันแท้ๆเลยนี่
อ่ะพี่น้องครับนี่นะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปสัมภาษณ์ใครติดตามอีกสักครู่เดียวแน่นอน ติดตามอีก อี พี หน้าแน่นอนครับสำหรับผมลาไปก่อนปูดป้าสวัสดีครับ